เมื่อคุณได้น้ำหอมไปทุกคนเลยนะคะอันนี้ให้ทำเล่นๆนะคะ ทำไมถึงบอกให้ทำเล่นๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องเคลมเราจะได้ไม่ต้องแบบเอ้ยมีคนมาอันนี้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติคุณได้ไปแล้วให้คุณแตะที่ชีพจรตรงไหนก็ได้ค่ะที่หนึ่งนะคะฟังให้ดีนะ แตะไปเลยที่ชีพจรแล้วกำขวดไว้นะคะแล้วให้คุณนะคะ ถ้าสมมุติคุณไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ถ้าใครนับถือศาสนาพุทธนะคะนอกจากคำว่าพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมามะแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธให้หลับตาแล้วเรียกเงินเรียกทองเรียกของเรียกทรัพย์เข้าใจนะคะเรียกเงินเรียกทองเรียกของเรียกทรัพย์ เห็นภาพอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะ คุณซื้อน้ำหอมไปขวดเท่าไหร่ก็ช่าง ในขวดที่คุณซื้อฟังนะคะอันนี้เรามาเล่นกันนะ สมมุติว่าคุณซื้อสมมุติคุณซื้อมาขวดละ1,000สมมุตินะคะ ให้คุณ จับตาตั้งแต่คุณได้วันแรก น้ำหอมยังไม่หมดขวดคุณจะได้เงินมาจากทางไหนไม่รู้ค่ะได้เกินราคาน้ำหอมแน่นอนทุกคน อันนี้ ครูพูดเล่นๆแล้วครูก็ให้พวกคุณทำเล่นๆโอเคไหมคะ สมมุติน้ำหอมขวดนี้ราคาขวดละ 1,000 วิธีการที่คุณจะรู้ว่ามันจริงเหรอครูหนูไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องพวกนี้หรอกหนูน่ะไม่มีความเชื่อเรื่องมูเรื่องแมวอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เลยให้มาทำอะไรเล่นๆ